แต่คราวเนี้ยผีมันมากระซิบข้างหูค่ะกูเจอมึงแล้วเย็นวันนั้นค่ะเลิกงานขี่รถกลับมา พอใกล้จะถึงสะพานพี่บัวก็เอาอีกแล้วกลัวอีกแล้ว ก็รีบขี่ไปเลยจะได้ผ่านจุดนี้เร็วๆแต่พอลงสะพานเท่านั้นแหละค่ะเจอผีตัวนั้นอ่ะยืนมองอยู่ข้างทางใส่ชุดคลุมท้องสีขาวนะเลือดเต็มหน้าเลย
อืม
ด้วยความตกใจแกก็รีบบิดขี่ไปเลย แต่สักพักหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมรถมันหนักเอาไงเดียทีเนี้ย กลัวก็กลัวไม่กล้ามองกระจกค่ะคือกลัวว่ามองแล้วมันจะเจอแบบ2 วันก่อนอีกไงพี่วี
ครับ
แต่รถอ่ะมันบิดแทบจะไม่ไปเลยสุดท้ายตัดสินใจเอาวะเป็นไงเป็นกันด้วยความอยากรู้ค่ะหันไปมองกระจกให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยแล้วก็เจอเหมือนเดิมเจอผีนั่งซ้อนท้ายมาด้วย
ครับ
แกก็ตั้งสติไปขี่ไปโดยที่ไม่มองกระจกอีกแต่คราวเนี้ยผีมันมากระซิบข้างหูค่ะกูเจอมึงแล้ว
ย้ำไม่ได้รู้ตัวอีกทีหนึ่ง
ย้ำค่ะประโยคเดิมอีกแล้วพี่วีเท่านั้นแหละค่ะร้องไห้จนไปถึงบ้านอ่ะ ทิ้งรถได้วิ่งเข้าบ้านไปหาแม่เลยแม่ก็บ่นว่าเนี่ยไม่ยอมไปตักบาตรพรุ่งนี้ต้องรีบตื่นแต่เช้ามาตักบาตรให้ได้นะ